จริงๆอ่ะถ้าพวกหนูเข้าใจนะคะหลักของความแปรเปลี่ยนหลักของอนิจจังอ่ะ พวกหนูจะเข้าใจภาวะนี้ได้ว่ามันไม่มีทางหรอกค่ะที่จะให้คนคนหนึ่งอ่ะ หรืออะไรก็ตามทุกอย่างที่มันอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยงแล้วมันเที่ยงให้ได้เนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าหนูเข้าใจนะคะ สักกายทิฏฐิข้อนี้ได้นะคะความทุกข์ของพวกหนูอะแม้ว่ามันจะลดลงเลยนะ แรกๆเราเจอกันนะรู้สึกรักกันมากเลยใส่ใจทุกอย่างดูแลความรู้สึก take care อะไรต่างๆแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มาเป็นแฟนกันหรือได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันแล้วเนี่ย ทุกสิ่งอย่างมันดูลดลง จริงๆอ่ะถ้าพวกหนูเข้าใจนะคะหลักของความแปรเปลี่ยนหลักของอนิจจังอ่ะ พวกหนูจะเข้าใจภาวะนี้ได้ว่ามันไม่มีทางหรอกค่ะที่จะให้คนคนหนึ่งอ่ะ หรืออะไรก็ตามทุกอย่างที่มันอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยงแล้วมันเที่ยงให้ได้เนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าหนูเข้าใจนะคะ สักกายทิฏฐิข้อนี้ได้นะคะความทุกข์ของพวกหนูแม้ว่ามันจะลดลงเลยนะแต่ไม่ได้แปลว่า เราจะอยู่กับความไม่เที่ยงไม่ได้นะคะคือเราอยู่กับความไม่เที่ยงได้ภายใต้ความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจปุ๊บว่านะ อย่าว่าแต่แฟนเราเลยที่ความใส่ใจหรืออะไรต่างๆกับเราอ่ะมันลดลงแม้แต่ทั้งตัวเราเองอ่ะเราสามารถแสดงความรู้สึกหรือความอบอุ่นหรือทำอะไรให้เขาอ่ะ ได้ต่อเนื่อง เหมือนที่เราเจอเขาหรือรักเขาแรกๆหรือเปล่าไม่มีทางเป็นไปได้แม่อาเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่งั้นเนี่ยในทางโลกเขาคงไม่มีพูดขึ้นมาหรอกค่ะว่า ช่วงโปรโมชั่นเนาะที่วัยรุ่นใช่ไหม <laughs> ภาษาวัยรุ่นเขาพูดกันช่วงโปรช่วงโปรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจกฎธรรมชาติข้อนี้นะแม่อาร์ตว่าเพียงแต่ว่า เรายึดมั่นถือมั่นไงมีรักมากก็ทุกข์มากมีน้อยก็ทุกข์น้อยนะคะรักร้อยทุกข์ร้อยรักหนึ่งทุกข์หนึ่งนะคะหรือถ้าไม่มีรักเลยก็ไม่มีทุกข์ให้เราเลือกไว้เสมอว่าทุกอย่างชั่วคราวแล้วพวกหนูจะทุกข์น้อยลง บางทีคำว่าชั่วคราวอาจจะทำให้เรารู้สึก เขาเรียกอะไรเจ็บปวดใจนะเวลานึกถึงคำนี้แม้กระทั่งเรารู้ว่าธาตุขันธ์ขันธ์ห้าเรามันชั่วคราวก็ตาม แต่ว่าความจริงมันคืออย่างนั้นนะคะ พยายามทำใจยอมรับความจริงให้ได้ในวันที่ความทุกข์แบบนี้การสูญเสียมาเยือนนะพวกหนูจะทุกข์น้อยลงนะคะเราสร้างเหตุต่อกัน ที่ดีในเวลานั้นๆแต่ว่า อะไรจะเกิดหลังจากนั้นให้ถือว่าเป็นกรรมไปเอากรรมมาจับอ่ะไม่อาจว่ามันดับลงทุกอันนะคะ